สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยว ทะเล
แล้วก็ไปถ่ายตรงไหนนั่น
มันมืด
ลงไปลง
มากับ ญาติญาติ
พาสามีฉันมาอาบน้ำใหม่ ชอบเสีย
เออดีแล้วบอกมาเอง
ไก่ได้เฮ้ยมันว่าเป็นไก่เลยเนี่ย
ถ่ายทะเล
เออว่าจะไปดูหน้ารถน้ำมันร่วงจริงเปล่าวะไปดูกัน
บรรยากาศ เช้าเช้ายังไม่มีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะคะ วันหยุดเรามาเที่ยวทะเล เดี๋ยวหนูจะตกนะ ทะเล แดดร้อนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวทะเลหาดจอมเทียน มากับครอบครัวนะคะ มากับครอบครัวจ้า สวยไหมถ่ายวิวมาให้ดู ไปไหนอ่ะ ไปไหน อ้าว เออ เราก็ใส่รองเท้ามาเหมือนกันนะ มีบานาน่าโบ๊ทด้วย แต่ว่า มาตอนเช้าคนยังไม่ลงมาเที่ยวเล่น ในหาด คลื่นทรายทะเล หาดทรายยังสวย ทะเล ยังมีใครมา วิวก็จะประมาณนี้ นะคะ แดดร้อนมากๆแดดร้อนค่ะ Go สวยไหม ถ่ายเองนะจ๊ะอาจจะแบบว่างามมุมอาจจะว่าสวย อืม มีทุ่นด้วยอุ้ยมีปลา ปลาเก๋าเหรอ อุ้ยทำไมเขามาเกยตื้นตายอ่ะ เอ้า โซดามีปลาทูด้วยอ่ะ มีปลาทูด้วยอ่ะงง หรือมันมีท่าเรือด้วยแล้วค่ะ เออ เนี่ย ปลา มีหอยด้วยนะคะหอยสวยไหม หอยสวยมาก อืม คลื่นก็แรงอยู่นะ ไปดูชาวประมงหน่อย ไปเบิ่งชาวประมงเขาเจ้า มันชาวประมงบ่ค่ะ เออ เนี่ยเนี่ยแต่ปลามีปลามาเกยตื้นเยอะเลยนะ ปลาอะไรเนี่ย เนี่ยเป็นปลาทะเลนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่ นี่นี่นี่ โห เออ เอ้า เออ มีแมงกะพรุนด้วย มีปลา มีแมงกะพรุน เออ มีปูมีอะไรด้วยอ่ะ เนี่ยมีปลาปลาเกยตื้นเหรอ ปลาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เบิ่งหนูสิไปเบิ่งเขาเจ้ากำลังสิอั่นชาวประมงบ่หรือจั่งใด อู้ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก อุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย อือ เออ เป็นหาดที่ บรรยากาศนะพี่น้อง ทั้งหมดไทยแบบลาวน่ะฟังเอาเถอะ มาเบิ่งเขาเจ้าอันนี้นี่ เฮ็ดประมงบ่ หรือจั่งใด เบิ่งมาแอบถ่ายดิ หนูขอถ่ายหน่อยนะคะ
จ้า ขายพันหนึ่งซื้อปูห้าร้อย
ฮะ
ขายพันหนึ่งซื้อปูห้าร้อย
<laughs>
แกง
อุ๊ย
ขายได้
มีต่อด้วยอะค่ะ
นะ
ทำไมมันมีต่อด้วย ไม่ทำไมมันมีปลาปลาเกยตื้นอย่างนั้นนะคะ มัน
ปลามันแบบ
ปลาตายเหรอ
ปลามันตายสิลอยน้ำ
อืม อันนี้กำลังจะเอาไปดักใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้ดักปูหรือดักกุ้งคะ
กุ้งจ้ะ
อ๋อ อือหือ แอร์นั่งรถ เอาเราก็เฮีย อืม ประมงพื้นบ้าน เดี๋ยวหนูไปแอบเบิ่งทางพุ่นเบิ่งจ้ะ ท่าเรือค่ะ ชาวประมง ไปดูก่อนสิ เออ อืมทะเล ซัดแรงขึ้น อ้าว แรงเข่าน้ำเนี่ยพี่น้อง นี่ออกไปแล้วแล้ว อืม พี่เขาจะออกไปแล้ว เห็นว่าเป็นประมงพื้นบ้าน นี่จะออกไปแล้วนะคะ ออกเรือไปหาปลาแล้ว ไปแล้ว มีนกด้วย เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าปลดปลาปลดหยัง อืม มีปลา มีกุ้ง มีปูด้วย หนูขอทายเลยนะคะ โอ้ได้เยอะมาก
เรียกกันแน่เนอะ ไอ้แบงค์บอกไปมาแล้ว ถ้ามีคนเรียกมาดู
อืม
ไอ้แบงค์บอกแล้วแต่ถามเขา
อืม ก็แยกแยก ใส่ใส่อืม อุ๊ยตัวใหญ่อ่ะ
กระเป๋า
ไปแล้ว
กระเป๋า
ขอบคุณป้าค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้คุณหมาน สุดยอด โอ้ได้เยอะ ค่ะ
สี่ร้อย